เฮ็ดให้คิดถึงอิหยังจักอย่างอะ แม่นบ่
อีหยังจักอย่าง
อ้าว
อีหยังจักอย่างบ่
แม่นล่ะ
คือบ่เลือกจักอย่างแหน่
ก็ ความคิดฮอดเนี่ย มัน มันก็เฮ็ด มัน มันมีหลายความคิดฮอดไง
จ้ะ
อืม
เอาบ่ลอง
อาบน้ำ อาบน้ำแล้วติ
<laughs> อย่า เฮ้ยคืออีหลีเด้
อืม <chuckles>
โอ้ยทำไมใน TikTok มันไม่มีสติกเกอร์ให้หนูเลยอ่ะ
สติกเกอร์หยัง สติกเกอร์
สติกเกอร์หมวด
นี่นะ ก็นี่เด้
<laughs>
อ้าว มา มากรุงเทพมื้อใดบัดนี้
ยังบ่หูเลยค่ะน่าจะอีกนานอยู่ค่ะ
อืม เป็นใดสถานการณ์ทางขอนแก่น
สถานการณ์ปกติค่ะ
โอ้ย
<laughs>
<chuckles>
เอาก็ปกติแหม่นี่หนูว่าจั่งใด
อืม หนาวบ่ มันหนาวบ่อยู่ทางพู้น
มันก็เย็นเย็นนิดนึงต้อง
อืม
ไปแคมปิ้ง
ฮะ
ไปแคมปิ้ง
โอ้ ย้านผีหลอกว่ะ
โอ้ยพี่ลำเพลินย่านเฮ็ดหยังถ้าพี่ลำเพลินกลัวผีนะหนูว่าพี่ลำเพลินไม่ใช่คนกลัวผีไม่ใช่เหรอ
ย้าน กลัวผีเสื้อ
<laughs> หนีผีเสื้อ
ป๊าด บินเต็มห้องเลยติ
ใช่แล้ว
คืออ่า
กล้องหนู
ที่จริงผมเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับ
เป็น
ผมเป็นคนพูดไม่เก่ง
หนูก็เหมือนกันนะ
อืม ถ้าให้เรามาคุยกันนี่ เราคุยกันบ่ค่อยเก่งเดะ เราส่วนมากเราสิร้องแต่เพลง
แม่ ใช่ค่ะ